สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ตุ้มพาทำ channel นะคะ วันนี้พามาตลาดค่ะ จ่ายกับข้าว เมนูวันนี้ก็คือทำข้าวต้มนะคะ มาชมราคาปลากันเลย วันนี้มาดูราคาปลาเค็มนะคะ ปลาสลิดตัวใหญ่ๆนะคะ ไม่มีไข่โลละหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็สีเหลืองๆนี่ปลาดุกนะคะ ปลาดุกเค็มโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วก็ปลานิลตัดหัวนี่โลละแปดสิบบาทนะคะ โลละแปดสิบบาท แล้วก็ปลานิลที่แบแบอยู่นี่โลละแปดสิบเหมือนกันนะคะ ผ่าข้างแบแบออกเนาะ แล้วแต่ ลูกค้าต้องการนะคะ จะเอาแบบไหนไปทอด แม่ตุ้มก็ซื้อปลาสลิดไปสี่ตัวนะคะ ครึ่งโลพอดี แล้วก็ซื้อปลานิล ปลานิลแบบตัดหัวนะคะ ซื้อมาหนึ่งโลค่ะ แปดสิบบาท กินไปเลยค่ะ สองวัน ข้าวต้มค่ะ ข้าวต้ม ตังทอนมาแล้วนะคะ ตัวเหลืองๆปลาดุกนะคะ ปลาดุก ปลาดุกเค็มนะคะ อันหน้าตาน่ากินอร่อย แล้วทอดแห้งๆกรอบๆเนาะ ปลาดุกนี่มันจะมันนะคะ วันนี้พามาชมราคาปลานะคะ ปลาสลิดนี่ก็ไม่มีไข่เนาะ จะราคา ร้อยยี่ ร้อยแปดสิบค่ะ ปลาสลิด ปลาดุกร้อยยี่สิบ ปลานิลโลละแปดสิบบาท ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่มาให้กำลังใจตุ้มนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ